สวัสดีครับ ผมชื่อนายชนอาทิตย์ต้องถือดี อยู่ชั้นม.5/2 ครับผม วันนี้จะมารีวิวบ้าน กุลกันนะครับผมอ่ะ ใช่ โอเค ที่นี่ก็จะมีสระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำนี่ครับ ลึกประมาณ 160 เซนติเมตร ความกว้างประมาณ 22 เมตรครับผม แล้วก็จะมี ที่ล้างตัว แล้วก็ห้องน้ำทางด้านโน้นครับผม ตรงนี้ก็เป็นที่เขาคิดตังทางซ้าย ครับผม ส่วนทางด้านนั้นจะเป็นที่จอดรถ แล้วก็ยังมีซุ้ม ให้นั่งพัก อีก 4-5 ซุ้มเลยครับผม จบยังครับ
เริ่ม
โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลหลักเมืองประโคนชัยนะครับผม เราจะพามาชมว่ามีอันใดบ้างนะครับ โอเค ตรงนี้ เป็นที่ไหว้ สามารถมาไหว้กันได้นะครับ มี น้ำมัน 20 บาทครับผม แล้วก็มีทางนู้นที่สามารถไหว้ได้ แล้วก็ทางนี้อีกครับผม และยังมี ที่จอดรถให้ทุกคนมาจอดได้ มีหลังคาพร้อม และไฮไลท์ เราจะมาดูด้านข้างกันนะครับซึ่งเป็น สนามบาสเกตบอล และมี ใหญ่มากครับ มี stand ให้นั่งด้วย ครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในสถานที่อีกหนึ่งในประโคนชัยนะครับ คือ อุทยาน น้ำหนองระแซซัน หรือที่เรียกหนึ่งนะครับ ของโรงเรียนเรา หนองระแซซันพิทยาคมนะครับผม โอเค ส่วนด้านในก็จะมี เครื่องเล่นออกกำลังกาย นะครับผม นี่ส่วนภายนอกจะเป็น ที่สำหรับ ปั่นจักรยานและวิ่งออกกำลังกาย เช้าเย็นได้หมดเลยนะครับผม โอเค แล้วก็ เวลาเปิด เข้า นะครับ ตอนเช้าตั้งแต่ตี 5ถึง8โมงนะครับ ส่วนช่วงเย็นจะเป็น 16 นาฬิกาถึง2ทุ่มนะครับผม